ก็ ใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์ แต่ใช้ไฟฟ้าครับ เลยต้องมาแปลงครับเนี่ยต้องใช้แปลงครับ เป็น 24 โวลต์ครับ น้ำก็ จริงถ้าเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์แบบเต็มที่ก็จะไหลแรง อันนี้ผมใช้ ไฟครับแปลงจาก 220 โวลต์เป็น 24 DC ครับ ก็ไหลประมาณนี้ครับ ก็ไหลตลอดฮะ ก็ลองดูครับ พอดีมันซื้อปั๊มไอ้ธรรมดามาแล้วครับ 1,400ครับ จาก Lazada ก็เลยมาลองครับ เจาะ บาดาล ผมให้เขาเจาะ 31 เมตรครับ พอดีตรงนี้น้ำไหลดีฮะ เขาบอกถ้าใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์แบบใช้ ไอตัว โซลาร์เซลล์ที่ปั๊มโซลาร์เซลล์แรงๆก็จะไหลแรงมากครับ เราก็เลยเอาใช้แบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนเพราะถ้าเสียเมื่อไหร่ก็ค่อยเปลี่ยนเนาะนะครับ กับ Khok Nong Na DJ Model ครับ วันนี้มา ใส่ปั๊มครับ เจาะก็ประมาณ 5 นิ้วครับ 5 นิ้ว 4,000 เอ้ย 8,000 กว่าบาทครับ ก็เลยทดสอบดูครับวันนี้ขอบคุณครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ด้านนู้นก็น้ำไหลมาเยอะ ผมจะลองเปิดดูอาทิตย์หนึ่งมันจะน้ำจะเต็มไหมแถวๆเนี้ย <laughs> แต่น้ำไหลไม่เต็มท่ออยู่นะ แต่ไม่รู้มันจะเต็มไหม ถ้าไม่เต็มเดี๋ยวก็ปล่อยมันเต็มครับ ขอบคุณครับติดตามชม วันนี้สวัสดีครับ